สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ อยู่กับเจ้าโทนี่อีกรอบครับ เดี๋ยวจะพาไปซื้อแบตนะ แบตมือสองครับ ไปหมดแล้วนะ 2-3 โลกครับ อันนี้ก็บวมนะ เนี่ยบวมเฉยเลยครับ ยี่ห้อนี้ผมไม่ค่อยใช้ครับ เนี่ยรุ่นนี้เลย F135 นี่ เคยซื้อมาใส่เทรลเลอร์รอบหนึ่งครับ2 โลก ใช้ได้ปีเดียวครับ เนี่ยรุ่นนี้เลย อันนี้มือสองซื้อมาจากนางรอง ตอนที่มาใส่6 ล้อนะ โลกนี้ก็ไปแล้วครับ เหมือนจะรู้ระยะเวลาครับ ครบ6 เดือน หมดประกันครับ ไปเลย เสื่อมนะครับ นี่อีกลูกหนึ่ง เนี่ยอันนี้ก็มาจากนางรอง อันนี้ก็เสื่อมแล้วครับ แบตมือสองครับ ขนดินเสร็จไปเลยนะ 2 3 4อยู่ในรถคันนี้ด้วยลูกหนึ่ง เสื่อมเหมือนกันครับ คันนี้ก็ต้องกระตุกทุกวันเลย นู่นอีกลูกหนึ่งอันนู้นใช้ได้นานหน่อยครับปีหนึ่งปีกว่าแล้ว ซื้อมาจากปลาดำ เดี๋ยววันนี้จะถอดลูกนี้ไปซื้อนะ หายร้อนหรือยัง เมื่อวานยังร้อนเลย ดับอยู่กลางทุ่งนาครับ ลูกนี้ใช้ได้นานหน่อยครับซื้อมาจากปลาดำ ปีกว่าแล้วครับ กะว่าจะเอาให้พ้นปีนี้ไม่พ้นครับ ไม่ไหวแล้วไปไม่ไหวนะ ปีนี้ไถแบบ กินเวลาเยอะมากครับ2 เดือนแล้วยังไม่เสร็จนะครับ มันต้อง รอฝนด้วยรออะไรด้วยนะ ปีนี้ยืดระยะเวลานานมากเลย2 เดือนยังไม่เสร็จนะครับ ไม่มีแท็กไม่มีต็อกเลย ไปแล้วครับ เดี๋ยวจะถอดเอาลูกนี้ไปเทิร์นนะครับไม่รู้ว่า แบตราคาเท่าไหร่แล้ว โอ้โหใช้จนแบบ ไม่มีไฟเหลือเลย ใช้คุ้มมากครับลูกนี้ ไม่ไหวครับต้องเปลี่ยนละ แบตใหม่ก็ไม่รู้โลละกี่บาทนะ ซื้อแบตแห้งใส่ดีไหมเนี่ย พวกนี้น้ำแบตมันชอบซึมออกนะครับ น้ำแบตมันซึมแล้วก็มากัดเหล็กนะ ซื้อแบตแห้งน่าจะดีกว่า เดี๋ยวไปดูราคาก่อนครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้แบตมาแล้วนะ โอ้ 2,700 ครับ 2,700 นี่นะ GS มันมี 2,650 ของ FB นะ แต่ FB ผมไม่ใช้ครับ แล้วก็มี 2,550 ของ 3K นะครับ 3K จะถูกกว่าเพื่อน แต่ 3K ดีนะ แต่ FB ผมเคยใช้แล้วครับ ไม่ผ่าน ก็ GS ใช้ได้นานสุดครับ อันนี้จะเป็นแบตแห้ง เขาบอกว่าไม่มีแบตน้ำขายแล้วครับ แบตไอ้รุ่นเล็กนี่นะ ของรถไถครับ ไม่มีแบตน้ำแล้ว เห็นเขาตอกอะไรเมื่อกี้ 0665 นี่หรือเปล่า เนี่ยเขาตอกใส่ตรงนี้เลยครับเนี่ย 06 อีกฝั่งก็ 65 ครับ รับประกัน 1 ปี นี่ครับ ตั้งพาณิชย์ อันนี้มันอะไรอ่ะ อันนี้ไม่ใช่น้ำเหรอเนี่ย มันก็แบตน้ำด้วยเนี่ย เนี่ย แกะตัวนี้ออกครับ มันก็จะเป็นที่เติมน้ำ เนี่ย โอ้ แล้วมันบอกเราว่าแบตแห้ง มันก็แบตน้ำนะเนี่ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย รู้จักแบตหรือเปล่าร้านขายเนี่ย โอ้โห ก็แบตน้ำด้วยเนี่ย ทีแรกผมก็ถามอยู่ว่าแบบน้ำหรือแบบแห้งอันไหนแพงกว่า อันไหนถูกกว่า อันไหนแพงกว่า เขาก็บอกไม่มีแบบน้ำมีแต่แบบแห้ง โอ้โห พูดมาได้ แบตน้ำชัดๆเลยเนี่ย ผมอยากได้แบตแห้งครับ ก็บอกมีแต่แบตแห้งครับ ที่ร้านไม่มีแบตน้ำ อันนี้แล้วแบตแห้งของเขา ผมก็ไม่ได้เปิดดูเลยนะ เห็นเขาตอกเสร็จเขาก็ให้ลูกน้องยกขึ้นรถเลย แปะสติกเกอร์ใหม่ เดี๋ยวตัวนี้เวลาเราแกะเติมน้ำเดี๋ยวมันจะหลุดไปด้วยครับ ระดับเจ้าของร้านขายแบตนะ บอกว่าแบตแห้งครับ โอ้โห อันนี้ก็ใส่ไป ใส่เรียบร้อยครับ ล็อกไว้อย่างดีเลย เนี่ยไม่ให้กระดิกเลยครับ ถ้าลูกเก่าไม่ได้ล็อกนะ ดูรอยครับ มันก็จะเคลื่อนไปเคลื่อนมาครับ เกียรล็อกครับ เพราะว่ามัน เดี๋ยวก็ถอดเข้าถอดออกนะ นี่ใส่ลูกใหม่แล้ว ล็อกไว้เลยครับ ลองเครื่องดูสิ เฉะตึมไหม แตกอย่างดัง โอ้ เฉะตึมเลยครับ โอเค เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนครับ กินน้ำมันวันละ2ถัง 3ถังเลย นี่ซื้อมาถังละ600ครับ ได้แค่นี้เองนะ เนี่ย ถังละ600ลิตรละ34.36 บาท โอ้โห แพงมาก ครับ หลังจากได้แบตใหม่ก็ เปลี่ยนหางครับ มาไถนานะ เจ้านี้ก็ให้ไถใหม่อีกรอบครับ เพราะว่าไถไว้นานแล้วครับ หญ้ามันขึ้น ก็เลยให้มาไถอีกรอบครับ ไถได้ประมาณเกือบ10ไร่แล้วครับ เดี๋ยวมาดูแบตว่ามันจะร้อนไหม โลกเก่านี่ แตะไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวมาดูโลกใหม่ ใช้ได้ครึ่งวันแล้วครับ ไม่ร้อนเลยครับ ไม่ร้อนเลย ลูกเก่าก่อนที่เราจะเปลี่ยนเนี่ยโอ้โหเตะไม่ได้เลยครับ เตะอย่างนี้ไม่ได้นะร้อนมากเหมือนจะระเบิดนะ ลูกใหม่ไม่มีปัญหาครับ ไม่มีร้อนไม่มีอะไรเลย เสียอย่างเดียวเนี่ยเป็นแบตน้ำ เดี๋ยวสตาร์ทดูครับ แช่ตึมเลยครับ